สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ยอมใจลิซ่า BLACKPINK ใส่ชุดนี้ขึ้นคอนเสิร์ต หุ่นไม่ดีจริงไม่รอด ทำเอาบลิ้งทั่วโลกฮือฮาตาแตกไปตามๆกันเลยล่ะครับ เพราะทัวร์ฮ่องกงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาลิซ่า BLACKPINK ดูเหมือนว่าเธอจะแซบสร้างเรื่องซะแล้ว เพราะดูชุดที่สวมใส่เป็นกางเกงขาสั้นสุดๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นสีชมพูหวานๆ แต่เมื่ออยู่ในตัวของลิซ่าแล้วชุดนี้ก็คือแซบไม่เบาเลยล่ะครับล่าสุด 21 มกราคม 2023 ลิซ่าได้โพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นขอบคุณบลิงฮ่องกงว่าฮ่องกง Blinks thank you for another memorable 3 days together. We'll forever cherish this special time with you all. แต่ก็ดูเหมือนว่าชุดนี้จะทำหลายคนหลุดโฟกัสในความแซ่บทั้งหุ่นเอยอะไรเอยบอกเลยว่าลงตัวแบบสุดๆครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ